สวัสดีค่ะสำหรับรายการ Business Line and Life วันนี้นะคะเราก็จะมีภาวะเรื่องราวของการลงทุนมาอัปเดตให้กับนักลงทุนได้ติดตามข้อมูลกันต่อเนื่องนะคะถึงเรื่องราวของการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะค่ะในวันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยค่ะกับทางด้านคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะกรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน คิว ไอ คิว พี บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะคะสวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับภาวะตลาดการลงทุนนะคะในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ครับ ครับ
สภาพเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เราดูหลังจากที่ลงไปวันจันทร์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ลงไปแล้วก็กลับขึ้นมาเนี่ยก็จาก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก่อนลงเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสี่ นะฮะ ปิดตลาดก็คงอยู่ห่างจาก จากจุดก่อนลงแค่ยี่สิบจุดนะฮะ
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะค่ะ
กับคนที่ตกใจขายหรืออะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดในช่วงที่มันผิดปกตินะครับซึ่งซึ่งสุดท้ายแล้วเทคนิคมันก็จะบอกเองนะฮะถ้าเราต่อเนื่องมาจากเมื่อวานเราบอกว่าวันนี้มันก็จะ
ค่ะ
rebound ได้วันศุกร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประมาณเส้นสิบวันนะฮะก็เมื่อวานเส้นสิบวันก็อยู่ที่นะครับสิบวันอยู่ที่หนึ่งสี่ครับเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวไปดูเทคนิคกับคุณนิพนธ์กันนะคะ
ดูนิดนึงก็ได้ดูในในนี้เลยนะครับ
ตอนนี้นะฮะตลาด
อ่านะครับ เราดูนิดนึงนะครับนะครับเส้นสิบวันที่เราคุยกันเมื่อวันวันพฤหัสนะฮะก็อยู่ที่หนึ่งสี่หกสองปรากฏว่าวันนี้เช้าเปิดมานะครับทะลุสองร้อยวันหนึ่งสี่หกหก หนึ่งสี่สี่หกนะฮะทะลุสิบวันนะครับทะลุยี่สิบห้าวันทะลุเจ็ดสิบห้าวันทะลุทุกเส้นเลยนะฮะแบบนี้บ่งบอกว่าตลาดเป็นขาลงนะฮะเพราะการวิ่งขึ้นมาเนี่ยวิ่งสามารถวิ่งขึ้นไป
ค่ะ
ทะลุแนวต้านทุกแนวภายในวันเดียวนะครับ ลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะของที่เรียกว่าขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นลักษณะของหุ้นขาลง อธิบายง่ายๆก็ง่ายๆคือคนที่ซื้อบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับก็ใช้เวลาประมาณสองวันนะแล้วกำไรร้อยจุดนะฮะเพราะฉะนั้นก็คง คงจะไปห้ามให้เขาไม่ขายไม่ได้นะฮะ ถ้าตลาดจะไม่ลงก็ต้องขึ้นต่อไปเรื่อยๆขึ้นต่อไปเรื่อยๆก็ต้องมีเงินมานะฮะเท่าที่เช็คดูก็คือก่อนก่อนที่จะเริ่มเข้าซื้อวันนี้นะฮะ
ค่ะ อืม
คนที่ขายไปคือสถาบันเนี่ยมีเงินอยู่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน ล้านนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องดูว่าวันนี้เขาใช้ไปเท่าไหร่นะฮะก็คงเป็นลักษณะของการที่จะดึงตลาดกลับนะฮะ
อืม
กลับมาซึ่งจริงๆแล้วในภาพตลาดเนี่ย มันก็จะขึ้นเฉพาะหุ้นที่ทำอินเด็กซ์นะฮะกับหุ้นที่เราเคยแนะนำไว้ว่าไม่เป็นไรหรอกนะครับ
ค่ะ
คือหุ้นโรงไฟฟ้านะครับที่เห็น บี ซี พี จี ขึ้นมาทำนิวไฮนะฮะ ซี เค พี ขึ้นมานะครับอยู่ อยู่ได้ดีกว่าสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการลงทุนมันก็มีมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนหุ้นอย่างอื่นเนี่ยมันก็ขึ้นมาผมคิดว่าขึ้นมาเนี่ยมันก็คือเพื่อขายนะเพราะว่าเรายังดีอ่า definite มันเป็นขาลงอยู่นะฮะเป็นขาลงที่เกิดในช่วงจังหวะของความผิดปกตินะครับ
อืม ค่ะ
ดังนั้นตรงที่ตลาดควรจะ rebound ไปได้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งสี่แปดเจ็ดนะครับก็เป็นตรง gap ที่เปิดไว้นะฮะหนึ่งสี่แปดเจ็ดหรือจะขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อย เลยก็ได้นะครับ
อืม
ก็เพื่อที่พี่จะจบการ rebound นะฮะแล้วการลงนะฮะการลงต่อก็ถ้าลงก็อาจจะเป็นค่อยๆลงนะฮะคือยืนอยู่ข้างบนเนี่ยแล้วก็ค่อยๆลงค่อยๆลงนะฮะคิดว่าหลายคนก็คงคงคงคิดว่าตลาดก็คงจบแล้วนะครับคงไม่ลงอีกแล้วอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งเราต้องใช้ตรงตัวเลขนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะครับเป็นเป็นจุดต่ำสุดชั่วคราวนะครับที่ตลาดสามารถที่จะลงไปได้อยู่ไปทดสอบได้อยู่นะครับครั้งนี้ถ้าตลาดจะขึ้นต่อไปเลยก็ต้องวิ่งเหนือไปเลยนะครับวิ่งทะลุไปเลยนะครับบริเวณที่ไฮที่ทำไว้เดิมก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด นะฮะต้องขึ้นไปเลยตะลุยขึ้นไปเลยนะครับถึงจะตลาดจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นนะครับในแง่ของวอลุ่มที่เทรดวันเป็นแสนล้านเนี่ยก็ทำได้อยู่แล้วแต่ถ้าดูภาพจริงๆวันนี้เช้าตลาดเปิดมานะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าตลาดวันนี้ก็ไม่ได้บวกอะไรเยอะเปิดมาที่หนึ่งสี่สี่แปดนะครับก็หนึ่งสี่ห้าศูนย์แล้วกันก็บวกมาสามสิบจุดนะแต่ภาพพวกนี้มันบวกทั้งหมดหกสิบหกจุดคือเปิดมาแล้วโดดเลยนะฮะวอลุ่มตลาดก็คงจะโอ้มากอยู่ดีนะครับหุ้นที่เห็นก็จะส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นขึ้นมากระจายกระจายตัวหนักๆที่น่าดูก็คือปตทนะฮะปตทเนี่ยก็คือขึ้นไปชนที่ไฮเดิมเลยคือสามห้าเจ็ดแล้วย่อนะฮะย่อจะปิดที่สามห้าสามนะครับหุ้นตัวอื่นก็กระจายกระจายกระจายกันขึ้นนะครับตัวอีกตัวหนึ่งที่แบบทำคนรวยแล้วแล้วก็จนในวันเดียวก็คือ เอ โอ ที นะฮะลงไปสามร้อยนะฮะสามร้อยใครตกใจขายไปตัวนี้สามเก้าห้านะฮะเก้าสิบห้าบาทนานๆจะมีแบบนี้เกิดขึ้นในหุ้นพื้นฐานสักทีหนึ่งนะฮะก็คงจะไม่เห็นการลงแรงๆแบบนี้อีกแล้วนะครับถ้าผมคิดว่าถ้า
ค่ะ
เอ โอ ที จะลงไปสามร้อยใหม่เนี่ยก็คงใช้เวลาเป็นเดือนนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ไปตกใจขายข้างล่างก็คงจะต้องผิดพลาดไปแล้วนะฮะหุ้นหุ้นเวลามันตกแพนิคแบบเนี้ยอยู่เฉยๆดีกว่านะฮะ
ค่ะ อืม ก็
แล้วถามว่ามันขึ้นมาสามเก้าห้าก็กลับมาที่เก่านะถามว่าจะซื้อไหมไม่ต้องซื้อแต่นี้ซื้อไปก็ไม่รวยนะ
ค่ะ
อยู่รอนะครับรอตลาดให้มันมีการ settle ปรับฐานให้เสร็จว่ามันจะทำยังไงนะครับหรือวิธีการเล่นหุ้นที่ถูกต้องนะครับไม่ต้องรีบนะครับ อ่าปัจจัยที่จะทำให้มันขึ้นต่อไปนะฮะ
ค่ะ
ถ้าจะขึ้นต่อจากนี้ผมคิดว่าหุ้นใหญ่เนี่ยก็เต็มอิ่มแล้วล่ะนะฮะปตท เอ โอ ที นะครับ บี บี แอล K K-Bank เอส ซี บี พวกนี้ เค ที บี ก็ขึ้นมาเต็มแล้วล่ะนะฮะถ้าจะขึ้นก็ต้องเป็นหุ้นขนาดกลางนะฮะที่ ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับที่ขณะนี้ยังไม่ได้ขึ้นนะครับคุณม่อน
อืมค่ะ
ขนาดกลางขนาดเล็กยังอยู่ข้างล่างหมดเลยที่เล่นๆกันฮะ
ค่ะ
ก็ถ้าภาพแบบนั้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะจบเองนะครับแต่ผมคิดว่า ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันร้ายแรงรุนแรงนะฮะตลาดมันไม่กระโดดลงไปใหม่หรอกนะฮะ นะครับถ้าลงมันก็ก็ค่อยๆหมดแรงแล้วเดี๋ยวก็คงเป็นเรื่องอื่นแล้วก็ทำให้มันลงใหม่ๆนะฮะ
ค่ะ
ทำนองนี้นะครับ
การขึ้นรอบนี้ขึ้นไปเลยที่แนวต้านที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด หรือว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงต่อ
สี่แปดเจ็ดมันก็อีกแค่สิบจุดเองสัปดาห์หน้านะฮะ
ค่ะสิบจุด
สัปดาห์หน้าก็ถ้าขึ้นไปก็แถวๆนั้นก็ต้องดูนะฮะดูว่ามันหมดแรงไหม อ่าตอนนี้ก็คือว่ามันมาแทงแก็บขึ้นมาเนี่ยในหลักมันบอกว่ามันก็สามารถขึ้นไปได้เลยนะ
อืม
นะครับอย่างที่ผมบอกไว้เมื่อวานว่ามันขึ้นไปพันห้าก็ขึ้นไปได้ขึ้นไปเท่าไหร่ก็ขึ้นไปได้ตอน
ค่ะ
rebound ไม่มีใครรู้หรอกนะฮะแต่ต้องเข้าใจว่าวันนี้เป็นวันที่มันกลับมาแทรกแซงนะครับ
ค่ะ
ตลาดโดยสถาบันในประเทศนะครับซึ่งมีเงินอยู่
ค่ะ
สี่หมื่นหกพัน ล้านนะครับ ถ้าวันนี้ใช้หมดก็มันจันทร์ที่ไม่รู้เอาตังค์ไหนมาซื้อแล้วนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้ก็จะต้องระวังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้มันมีคนเสียหายนะฮะ
ค่ะ
มันมีคนที่ได้มีคนที่เสียโดยต้องบอกว่ามีการโวยวายกันนะฮะมีการท้าทายกันให้มีการตรวจสอบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าใครทำก็จับติดคุกไปเลยอะไรทำนองนี้
ค่ะ
แสดงว่ามันมีคนเสียนะฮะแล้วมันมีคนได้เพราะฉะนั้นน่ะเรื่องนี้มันก็ยังไม่จบหรอกคนที่เสียหายมันก็ต้องจะเอาคืนถูกไหมฮะโดยเฉพาะในเรื่องของ
อืม ค่ะ
Single Stock ในเรื่องของ ที เฟก เนี่ยนะครับ
อืม
มันเหมือนกับว่า คนที่ไม่มีระบบเนี่ยผมว่าเลิกเล่นไปหลายคนเลยล่ะนะฮะคือไม่ใช่เลิกเล่นเพราะอะไรคือหมดตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้หนักกว่าตอนลงอีกนะครับ วันนี้ก็คือลากมาจากเมื่อวานนะครับแค่ช่วงบ่ายแค่แค่ช่วงแค่ครึ่งชั่วโมงนะฮะ อยู่ที่แปดหกศูนย์เอ้ยแปดหกศูนย์นะแล้วขึ้นมาวันนี้นะครับ ขึ้นมาเก้าสิบจุดเลยนะครับเก้าสิบจุดเนี่ยมัน
ค่ะ
force sell แล้วต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกเท่านึงด้วยสมมติว่าคุณไป long ไว้เนี่ย แปดพัน ใช่ไหมฮะใช้เงินแปดพันห้าร้อย
แปดร้อยค่ะ
long ไว้นะคุณต้องจ่ายเพิ่มอีก
แปดร้อย
แปดพันห้าร้อย เลยถ้าคุณไม่ปิดไปตามระบบ
อ๋อ ค่ะ
แต่ระบบเราอะ ระบบเรา stop loss มาตั้งแต่ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับคือตรงแปดเก้าหนึ่งนะเห็นไหมครับ
ค่ะ
พอมีระบบปั๊บเนี่ยมันดีขึ้นมันดีนะฮะหรือว่าเร็วหน่อยก็ แปดเจ็ดหนึ่งจุดสาม ตรงที่หลุดแล้วก็ long แล้วก็ขึ้นมานะครับ หรือใครเมื่อเช้า เมื่อวานตอนบ่ายที่ ที่ short ไปนะฮะ short ไป ก็ช้าเปิดมามันโดดเลย เปิดสูงกว่า เก้าสองเจ็ดจุดห้า ก็ต้อง stop loss ไปแล้วมันก็วิ่งมาตรงนี้นะฮะ
อืม
ในระบบมันจะช่วยเราได้เยอะมากนะแต่เราต้องทำตามนะครับอย่ายึกยักแค่นั้นเองนะครับ
อืม
อย่าไม่ช้าถ้าใคร short ก็ต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ short นะเพราะมันผ่าน เก้าสองเจ็ดจุดห้า มาแล้วเนี่ยมันเป็น long นะฮะ
ค่ะ
แล้วถ้าแถวนี้น่า long ไหมก็มีคนถามเหมือนกันผมว่า ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเต็มอิ่มนะครับ ในแง่ของการขึ้นมาเร็วๆแรงๆในวันเดียวนะฮะ
อืม
แต่มันอาจจะไม่ได้ลงไปเลยเว้นแต่มีข่าวร้ายนะฮะ
อืม
อ่าผมคิดว่าตรงเก้าสี่แปดเมื่อเช้าเนี่ยก็เป็นตรงที่น่าสนใจจุดหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งก็คือประมาณเก้าหกศูนย์นะฮะซึ่งอาจจะขึ้นไปได้
อืม
ขึ้นไปได้ในรอบนี้นะครับแล้วก็ไปยืนเพื่อที่เพื่อที่จะลงอยู่ดีนะครับ
อืม ตรงบริเวณ เก้าห้าศูนย์ เอ้ย เก้าหกศูนย์ กับ เก้าสี่แปด ใช่ไหมคะ
ใช่เก้าสี่แปดกับเก้าหกศูนย์บริเวณอยู่แถวๆนี้นะฮะ
แนวต้าน กรอบในสัปดาห์หน้า
ใช่นี่เราต้องตามดูตลาดไปเรื่อยๆนะครับ
แนวต้าน อืม
เขาก็เราก็คงไม่ได้ถือ short ถืออะไรนะครับเพราะเราปิด short กันมาตั้งแต่ที่แปดห้าศูนย์นะครับตัวแปดห้าศูนย์ที่สั่งปิดแล้วเราเราก็ไม่ได้ทำอะไรนะแต่ถ้าใครจะทำจะลองขึ้นมาเนี่ยก็ก็ลองก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ในระบบของเราก็บอกเลยว่าขาลงเนี่ยมันไม่มีการ
อืม
run trend อยู่แล้วมันต้องเล่นรอบนะแล้วเราจะเห็นภาพแล้วใครไม่มีประสบการณ์จะเห็นเลยว่าถ้ามันลงในโน้ม sideway อย่างเงี้ยมันโอกาสเด้งใส่หน้าแรงๆแบบนี้แต่คุณเชื่อเถอะว่าแถวนี้ไม่ใช่ long แล้ว ไม่ใช่มา long แต่แถวนี้นะครับ ไม่ใช่แล้วนะครับคือต้องหาจังหวะ short ละนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยปิดแล้วนะ คุณนิพนธ์ค่ะ ก็ยืนที่
ก็ปิดที่หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ด
ค่ะ
นะฮะ ก็บวกหกสิบสี่จุดก็พอดีชนแนวต้านหนึ่งสี่เจ็ดเก้านะฮะ
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่ายังไม่จบหรอกวันนี้ ไม่ได้ใช้เงินทั้งหมดที่มีอยู่ สี่หมื่นหกพัน นะฮะยังมีเงินเหลืออีกนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ประคองอยู่ผมให้สังเกตนี้แล้วกันหุ้นขึ้นมาแบบนี้ถ้าหยุดขึ้นมาไหลนะฮะ หยุดขึ้นมาไหลแล้วยืนออกข้างมาไหลนะครับไม่นานเนี่ยเดี๋ยวก็จะเจอนะฮะเจอการแก้แค้นเนี่ยเพราะแบบนี้มันมีการเสียหายเกิดขึ้นนะฮะคือจริงๆเขาอยู่เขาเฉยๆอ่ะถ้าไม่มีใครคนใดคนหนึ่งไปทุบหุ้นลงไปนะฮะ
อืม
คือตลาดมันวันนี้เอ่อแต่สัปดาห์นี้มันก็ลงแค่สามสิบจุดมันก็ไม่มีใครเป็นอะไรถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลงสามจุดสี่ทีเฟกก็ลงยี่สิบจุด นะครับก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็มันอยู่ของมันดีๆนะครับที่เก้าหกศูนย์ก็มีคนเนี่ยมาทุบลงไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาซื้อกลับขึ้นมาเนี่ยมันมีความเสียหายเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะคาใจกันอีกนานมันจะไม่ยอม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังแถวๆนี้ให้ดีนะครับว่า อาจจะมี มีการแก้แค้นกันหน่อย
อืม
นะครับ
อ่า
ตลาดหุ้นเขาก็แก้แค้นกันได้นะนะครับบางคนก็บอกว่าแฟร์ผมเฉยๆได้ผมไม่
ค่ะโดย ค่ะ
ผมเจอแบบนี้มาเยอะผมว่าตลาดหุ้นไทยนะยังมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับไม่สามารถที่จะไปแล้วเมื่อมันพัฒนาของคนกลุ่มเหล่านี้ไปอยู่ในสถาบันเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่เป็นบุคคลธรรมดาแล้วเนี่ยนะ
อือฮึ
มันยิ่งแบบว่าตลาดมันยิ่งร้ายขึ้นเรื่อยๆนะ
ค่ะ อือฮึ
นะครับวันนี้เราก็ต้องดูว่าถ้าเรา อ่าร้ายไม่พอนะฮะ
ค่ะ
หรือเราเร็วไม่พอเราไม่มีระบบอ่ะ
ค่ะ
เราก็คงอยู่ไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่าที่ทำอ่ะไม่ใช่กองทุนรวมเป็นคนทำนะครับที่ทุบลงไปนะเป็นสถาบันนะคุณต้องแยกให้ออกนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือว่าต้องการตรวจสอบออกมาผมว่ามันก็ไม่มีทางหรอกที่จะไปตรวจสอบคนรวยได้นะฮะ
ค่ะ
เพราะคนพวกนี้เขาก็มีอำนาจในตลาดหุ้นในอะไรอยู่แล้วที่เขาทำนะครับ เขาก็จงใจทำอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
แต่เมื่อวานที่เราบอกตอนท้ายเดี๋ยวมันจะลากขึ้นมานะให้ระวังนะระวังนะมันจะเด้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เกิดอะไรหรอกมันเป็นสัญชาตญาณ ของเราที่เราเชื่อเทคนิคนะครับเมื่อวาน อาร์ เอส ไอ มัน divergence นะ อาร์ เอส ไอ ของ Daily Chart เนี่ยมันลงไปแล้วมัน divergence อยู่นะพอมัน rebound ปุ๊บคุณต้องคุณต้องเชื่อเชื่อสัญญาณทางเทคนิคนะฮะ ว่ามัน rebound ได้แรงๆมาที่เส้นสิบวันจริงๆซึ่งมันก็ rebound เกินนะฮะ บางคนก็บอกว่าเอ๊ะไม่แม่นเลยเห็น rebound แล้วเกินผมไม่แม่นนะฮะผมบอกจริงเทคนิคนะมันบอกได้เฉพาะเทรนด์นะฮะ มันบอกได้ว่าประมาณเท่าไหร่แต่ให้บอกว่ามัน rebound เท่าไหร่พอดีนะมันไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าทางเทคนิคถ้าพูดภาษาเทคนิคก็บอกว่าการขึ้นไปชนที่หนึ่งสี่เจ็ดเก้าแล้วปิดเหนือไม่ได้นะฮะอันเนี้ยมันก็บอกว่าการ rebound อาจจะจบได้นะครับ แล้วมันบอกว่า short หรือยังมันไม่ได้บอกให้ short ฮะถ้าดูจากเกมตรงนี้ต้องหลุดเก้าสองแปดลงไปถึงจะเป็น short ถ้าไม่หลุดก็ยังไม่ต้อง short นะครับคนเข้าใจว่า short ต้อง short ข้างบนเพราะนั้นวันนี้เขาจะถอย short อ่ะเดี๋ยวคุณโดนลากไปเก้าหกสองนะคุณก็โดนอีกสิบสี่จุดนะฮะคุณกลัวพอกลัว stop loss ไปมันก็กดต่ำลงไปใหม่อีกนะครับ ผมคิดว่าท่านี้ของตลาดเนี่ยน่าจะขึ้นไปแล้วก็ค่อยซึมลงนะฮะ
แล้วคนที่มีหุ้นต่อจากนี้ไปล่ะคะ
คนมีหุ้นต้องขายอยู่แล้ววันนี้รายย่อยขายเจ้าเดียวอะนะฮะ ใครซื้อผมไม่รู้แต่ผมคิดว่ารายย่อยเนี่ยคงต้องขายนะฮะ ขายขายไปเรื่อยๆนะครับก็มีหุ้นที่ต้องเตือนไว้อยู่ก็ว่าไม่ต้องขายก็ได้ถือต่อไปก็ได้ก็คือหุ้นที่เป็นโรงไฟฟ้านะครับ
อืม ค่ะ
บี ซี พี จี นะครับ ซี เค พี พวกนี้นะครับลงไปหาจังหวะซื้อนะครับ แต่เมื่อตลาดมันโยกอยู่เนี่ยเดี๋ยวคุณก็ก็จะแบบ จากนั้นลงทุนก็กลายเป็นนักเก็งกำไรใหม่อะนะฮะ
ค่ะ
พอตลาดลงพวกนี้มันก็จะลงแต่พอตลาดวิ่งขึ้นใหม่มันก็จะทำนิวไฮมันจะเป็นอยู่แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งคนที่เขาชนะเนี่ยหมายถึงว่าเขาเขาตั้งเป้าหมายในการซื้อแล้วก็ถือ สี่ห้า ปีนะฮะ
ค่ะ
เขาถึงชนะนะครับไม่งั้นมันก็จะวนเวียนเป็นนักเก็งกำไรอยู่คือไม่กล้าซื้อเยอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะอ่ะ ได้ค่ะพี่นิพนธ์ทีนี้ทางด้านทองคำล่ะคะทองคำ
ทองคำผมยังดูกรอบมันเหมือนเดิมอยู่นะครับก็คือว่ามันไซด์เวย์แล้ววันนี้ที่ทองคำมันลงมาสองร้อยห้าสิบบาทมันก็เป็นการแข็งค่าของเงินบาทแต่ราคาทองคำมันอยู่ตรงกรอบเนี่ยหนึ่งสองห้าห้า
ค่ะ
หนึ่งสองห้าแปดมันไม่ไปไหนนะครับค่าเงินดอลลาร์ก็ขึ้นมานิ่งๆนิ่งๆละเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำตัวนี้มันจะเป็นมันยังไม่ไปไหนในสัปดาห์นี้
อืม
ผมคิดว่าทองคำเนี่ยมันจะมีอะไรครั้งนึงก็คือใกล้ๆการเลือกตั้งอเมริกานะฮะตรงนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทองคำมันถึงจะออกอาการได้เห็นอีกทีหนึ่งตอนนี้ผมคิดว่ามันยังไม่ทำอะไรนะฮะ
ค่ะ
มันยังไม่ทำอะไร
อืมได้ค่ะอ่ะ
นะครับ
นั่นก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ของภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นไทยในช่วง
ครับ
ท้ายสัปดาห์นะคุณผู้ชมที่คุณนิพนธ์สรุปไว้ แล้วก็ติดตามข้อมูลต่อในสัปดาห์หน้าใช่ไหมคะคุณนิพนธ์คะ
ก็ติดตามต่อไปนะครับเราก็คือถ้าขึ้นไปแล้วยังมีหุ้นอยู่ก็ยังเหมือนเดิมว่าเรากลยุทธ์อ่ะเราควรจะทยอยขายหุ้นสักทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจับพอร์ตใหม่ซึ่งผมก็ยืนยันว่าเราควรจะเอาเงินไปซื้อหุ้นไฟฟ้าเพื่อความสบายใจนะ
ค่ะ ค่ะ
มากกว่าเราไม่ต้องมาแกว่งกับตลาดแบบนี้เพราะเราสู้ไม่ไหวหรอกนะครับไอ้ที่ยังต้องถามอยู่ว่าซื้อดีไหมขายดีไหมทำยังไงดีนะครับทำไมขึ้นมาแล้วไหนบอกว่าขึ้นแล้วจะลงแรงก็มันยังขึ้นไม่เสร็จแล้วมันจะลงแรงได้ไงอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแบบนี้นะผมว่า คุณติดกับการเล่นหุ้นปั่นมากไปนะ
ค่ะค่ะอ่ะ
แต่พอดีตลาดช่วงนี้มันทำเหมือนหุ้นปั่น
ค่ะ
นะครับซึ่งเขา
สิ่งที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าคือสถานการณ์หุ้นไทยขึ้นไปแล้วก็จะซึมซึมใช่ไหมคะ
ก็ก็ซึมๆนะครับจะไม่ลงมาแต่ผมยกนิดนึงครับว่า
ค่ะ
มันมีรูมของข่าวที่จะที่จะเล่นแก้แค้นกันได้อยู่
ค่ะ
นะฮะ
อารมณ์นั้นนะ
นะครับซึ่งถ้าเราทุกคนมีสติว่าอ๋อมันเป็นข่าวมันเป็นรูมของข่าวเนี่ยเพื่อจะมาเล่นแก้แค้นลงเนี่ยเราก็อย่าไปเชื่อสิใช่ไหม
ค่ะ
แต่เราเองทั้งหมดเนี่ยเราเราแค่คาดการณ์แต่เราใช้เทคนิคนะฮะเราบอกดีกว่านะครับว่าถ้าสัปดาห์หน้ามันหลุดหนึ่งสี่สี่แปดการลงจะเกิดขึ้นอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
จำตัวเลขไว้ดีๆนะครับหนึ่งสี่สี่แปดหรือว่าหลุดหนึ่งสี่หกหนึ่งก็ได้จังหวะแถวๆนั้นน่ะคุณต้องเตรียมตัวเพ่นละ การลงการลงแรงอาจจะเกิดขึ้นแต่ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมีประมาณสามสิบนะฮะ การที่จะขึ้นไปแล้วยืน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 ออกข้างแล้วค่อยค่อยๆลงเนี่ย โดยใช้ข่าวอย่างอื่นมีโอกาสมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ การที่จะวิ่งสวนลงไปเลยผมว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะ
ค่ะวิ่งสวนแบบนี้คงไม่มีอีกแล้ว
ถ้ามีก็ต้องมีข่าวที่แบบว่าทุกคนไม่คาดคิดนะ
อืม
นะครับ
ข่าวดี
คือเราก็จะรู้เองว่ามันมีไม่มีซึ่งสัญญาณทางเทคนิคมันก็บอกเองว่าถ้ามันจะมีนะใน step แรกเนี่ยมันต้องหลุดหนึ่งสี่หกหนึ่ง step ที่สองมันต้องหลุดหนึ่งสี่สี่แปดเนี่ยมันจะวิ่งลงไปข้างล่างอีก มันเราก็จำตัวเลขสองตัวนี้ไว้แค่นั้นเองนะฮะเราไม่ต้องไปสนใจว่ามันมีข่าวหรือไม่มีเราไม่ต้องไปกะเกณฑ์ข่าวมันจะมาหรือไม่มานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การคาดการณ์เรื่องหนึ่งแต่กลยุทธ์เนี่ยดูเทคนิคนะฮะว่าต้องทำยังไงนะครับอย่างถ้าเราดู ที เอฟ อี ซี ก็คือถ้าหลุดเก้าสองแปด คุณชัวร์เลยมันวิ่งลง ลงไปไหน
ค่ะ
ทฤษฎีของเราไม่บอกว่าลงไปไหนฮะ คือลงก็คือ short <laughs> ถึงไหนแล้วจะบอกใน
ค่ะ
Facebook
อืม
นะครับ
ค่ะอ่ะ
ตอนนี้ยังขึ้นอยู่ก็ต้องบอกว่ามันยังขึ้นอยู่นะ
ค่ะได้ค่ะพี่อ่ะได้ความรู้ ในระดับช่วงสัปดาห์นี้ต้องถือว่าเป็นเดือนตุลาคมนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ส่วนรายละเอียดคุณผู้ชมที่ได้ติดตามรายการ Business Line and Life ก็คงจะเห็นสถานการณ์และก็เห็นกลยุทธ์ที่ได้มีการงัดกันเกิดขึ้นในกระดานตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะ
ครับ ครับ
ค่ะก็ท่านที่มี
จะเห็นว่าข้อสรุปก็คือว่าท่านนิ่งอ่ะมันก็ไม่มีอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะเรื่องเรื่องมันเป็นเรื่องธรรมดามันไม่มีอะไรอ่ะนะฮะแต่ตลาดแบบมันก็จะหาประโยชน์กับคนที่ขี้กลัวกับคนที่โลภเสมอ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
ตลาดมีวิธีจัดการกับคนสองกลุ่มเนี้ยเสมอเพราะเขารู้ว่าคน
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนประเภทนี้ แล้วเขาจัดการคุณไปเสร็จแล้ว สรุปว่าอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวเขาจะหาวิธีจัดการคุณใหม่นะฮะถ้าคุณลงแล้วคุณไม่ซื้อขึ้นแล้วคุณไม่ขาย
ค่ะ
ถ้าวันนี้คุณขึ้นแล้วคุณขายหุ้นไปแล้วแล้วคุณกลับมาซื้อหุ้นคุณก็จะเป็นเหยื่อตลาดอย่างตลอดไปถ้าคุณขายไปแล้วคุณไม่ต้องกลับมาซื้อ คุณรอจนกว่ามันจะลงใหม่นะครับ
ค่ะ อืมได้ค่ะคุณนิพนธ์ก็ กลยุทธ์ในรอบนี้ก็ถือว่าเป็นทั้งประสบการณ์นะคะสำหรับหลายๆท่านแล้วก็เป็นบทเรียนหลายๆท่านนะคะก็ถือว่าวิกฤตเป็นโอกาสสำหรับทุกท่านที่ได้ติดตามข้อมูลการลงทุนนั่นเองนะคะสิ่งที่คุณ
ครับ ครับผมแนะนำให้ไปฟัง
ค่ะ
YouTube ผมย้อนหลังตั้งแต่วันจันทร์เลยนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถ้ามีตรงไหนที่แนะนำแล้วมันผิดพลาดช่วยบอกด้วย
ค่ะได้ค่ะ
เราไม่ใช่ว่าเราเก่งนะครับแต่เราแนะนำเนี่ยตามหลักเราบอกว่าเพื่อให้ทุกคนไปเชื่อว่าเทคนิคเนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะครับแล้วเราทำตามแนวแต่เราจะไปบอกว่าเท่าไหร่ยังไงถูกไหมครับเป้าหมายลงไปอย่างนั้นอุ้ยคุณนู้นบอกตรงนู้นเก่งไม่ใช่หรอกเขาบอกเก่งกี่ครั้งต้องฟังดีๆนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
คือเราไม่จำเป็นผมผมสรุปเลยว่าเทคนิคเนี่ยมันบอก มันบอกแนวโน้มได้แต่มันบอกพอดีไม่ได้
ค่ะ กรอบได้นะฮะแต่ความพอดีมันอยู่ที่หัวใจของแต่ละคนความต้องการแต่ละคน
ใช่บอกกรอบได้ ถูกต้องแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปขายหุ้นที่สูงสุดหรือซื้อหุ้นที่ต่ำสุดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราซื้อเมื่อวานตอนมันวิ่งกลับตอนเย็นน่ะมันก็ยังได้ตังค์ถูกไหมครับเราไม่ต้องไปเสี่ยงซื้อ
ค่ะ
ใช่ไหมครับหรือเราไม่ต้องไปดัก
ค่ะ
short ตรงนี้หรอกเพื่อคิดว่าวันจันทร์แล้วมันจะลง
ค่ะ
ถูกไหมคุณคุมตลาดไม่ได้หรอกแต่ถ้ามันหลุดเก้าสองแปดนะครับหรือมันมีสัญญาณอยู่ที่บอกเราเนี่ยนะครับ แล้วเรามีโอกาสได้คุยวันจันทร์เดี๋ยวจะบอกให้ว่าบริเวณไหนถ้าหลุดแล้วคุณก็ต้อง short ลงไป ใช่ไหมครับไม่จำเป็นต้องเอาครบนะฮะ
ค่ะ อืม อ่ะ
ครับ
สนามนี้ค่อนข้างที่จะ หนักหนาสำหรับท่าน
ถ้าหลับฝันดีนะครับแล้วก็เราก็ต้องอยู่ในภาวะ แบบนี้ไปช่วงหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็คงมีชั่วชีวิตเราก็คงจะมีแค่ครั้งเดียวนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะพี่นิพนธ์ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็เป็นรายละเอียดของคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะกรรมการผู้จัดการของสถาบันการลงทุน คิว ไอ คิว พี บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน ข้อมูลทุกข้อมูลเรื่องราวทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับนักลงทุนไทย สิ่งที่จะท่านทำให้ท่าน สามารถที่จะเขาเรียกว่าอยู่กับตลาดได้และมีความปลอดภัยในตลาดนี้ก็คือความรู้นั่นเองนะคะที่พวกเราพยายามที่จะให้นักลงทุนได้เรียนรู้ด้วยกันมาตลอดนะคะหลายๆท่าน อย่างน้อยรู้เอาตัวรอดก็ปลอดภัยแต่ขาดทุนหรือกำไรในจุดนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่จะต้องอาศัยประสบการณ์อีกมากมายเลยนะที่จะทำให้ท่านสามารถมี อัตรา ผลตอบแทนที่คุ้มค่าหรือว่าที่พอใจให้ได้มากที่สุดในตลาดหุ้นนั่นเองนะคะเพราะสนามนี้ต้องบอกเรียกได้ว่ามีคู่ต่อสู้กันมากมายเกิดขึ้นหลายร้อยหลายแสนหลายล้านคนนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะค่ะเดี๋ยวก็ติดตามรายการของเราในแต่ละช่วงแต่ละช่วงกันต่อไปช่วงนี้พักสักครู่ก่อนค่ะ